สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ ใครที่เข้าไม่เห็นคลิปนี้นะคะ พลังงานนี้ตรงกับคุณนะคะ อัปเดตนะคะ ความรู้สึกของคนที่คุณคิดถึงณตอนนี้ค่ะ อัปเดตความรู้สึกของคนที่คุณคิดถึงณตอนนี้ค่ะ เป็นการแรนดอมเล่าเรื่องไพ่นะคะ ทุกคนใช้วิจารณญาณนะคะ ในการรับชมรับฟัง ดูได้ทุกคนที่เกิดทั้งเจ็ดวันและสองราศีค่ะนะคะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่อยู่ในประเทศไทย ทวีปเอเชียยุโรปทุกท่านนะคะ ที่มีใจรักการดูดวงดูแรนดอมดู pick a card นะคะ ใครเข้ามาแล้วนะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กระดิ่งกิ่งกังให้กันละกันนะคะ อัปเดตความรู้สึกของคนที่คุณคิดถึงนะคะนะคะ เป็นพลังงานภาพรวมนะคะนะคะ เน้นย้ำนะใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สวัสดีทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับนะคะ ทุกคนนะ ใครที่กำลังเฝ้ารอบ้างเอ่ยเร็ว <laughs> อัปเดตวันนี้นะคะ วันนี้เรามาอัปเดตนะคะ ความรู้สึกของคนที่คุณคิดถึงกัน ว่าเป็นเช่นไรเนาะเออการแรนดอมเล่าเรื่องไพ่นะคะแม่หมอใช้ไพ่ยี่สิบสี่สำหรับนี้นะ <laughs> ในการแรนดอมนะทุกคนยิ้มรับพลังงานดีๆ ยิ้มรับพลังงานบวกนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ นะคะอ่าขอขอบคุณมากๆนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะทุกคนนะคะ รับพลังงานดีๆ รับพลังงานบวกอ่ะยิ้ม สวัสดีค่ะ สวัสดีกันก่อนนะ พลังงานนี้เป็นของคุณนะ แรนดอมนี้เป็นของคุณนะ ฟังเนี่ย ให้เพลิดเพลิน อย่าไปตึงเครียดนะ เพราะเราอะอยู่กับสิ่งที่เราอะตึงเครียดมาเยอะแล้วเนาะ ฉะนั้นมาฟังแรนดอมกันว่าเป็นยังไงเนาะ อัปเดตความรู้สึกของคนที่คุณคิดถึงนะตอนนี้ใบแรกที่เปิดมาก็คือ King A Nice Knight of Cup นะคะ คือคนเนี้ยเขาเป็นคนที่ โอ้โห เก่งเนาะ แล้วก็มุทะลุเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> อ่า ค่อนข้างตรงเลยแหละนะคะ แล้วก็เป็นตัวของตัวเองเนาะ ไลฟ์สไตล์ของเขาก็จะเป็นคนที่เหมือนแบบไม่ค่อยยอมใครสักเท่าไหร่อ่ะ ตรงๆ ชอบยังไงพูดอย่างนั้น บางครั้งพูดจนคุณสตันก็มีใช่ไหม แล้วก็แต่มีน้ำใจนะ เพื่อนฝูงหรือคนที่ทำงานด้วยน่ะ ชอบเขานะคะ มีน้ำใจรักครอบครัว รักลูกน้องหรือองค์กรที่เขาทำอยู่เนี่ยเห็นปะ Nice Knight of Cup ก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะแบบมิดชิดนิดนึงหรือเก็บโน้ตเก็บตัวนิดนึงนะ คนนี้นะ เอาจริงๆนะคะ ทำงานเนี่ยเขาจะมีลักษณะที่ทำงานแบบ ใช้แรงงานนิดนึง <laughs> หรือต้องลุยๆอ่ะเป็นเป็นคนเป็นเป็นสายลุยและเป็นพวกตรงๆอีโก้ไหมแน่นอนค่ะนะคะ อีโก้แล้วก็ความมั่นใจตัวเองสูงมากนะคะ ความมั่นใจตัวเองสูงจน <laughs> จนลืมไปว่าบางครั้งเนี่ยตัวเขาเองก็ควรที่จะ เป็นคนนิ่งๆบ้างอะไรอย่างเงี้ยอย่างว่านะคนเก่งอะเนาะ คนเก่งมันก็ต้องเหมือนแบบเออ เวลาเก่งแล้วเขาก็ไม่ค่อยจะฟังใครหรอกก็ไม่ฟังค่ะคนนี้ไม่ฟัง ออฟครับมันยังมีถ้วยเข้ามาเนาะมันก็เป็นเหมือนแบบ คนถือถ้วยสวินถือถ้วยหรือ ยังมีความใจดีอะความมีน้ำใจหรือความ friendly อยู่ในตรงนั้นขี้เล่นค่ะนะคะขี้เล่นแต่ จะไม่แสดง ตัวตนแบบเนี้ยกับใครนะคะ เขาจะอยู่แดนไกลหรือต่างประเทศนะคะก็ได้ หรือเป็นคนที่คุณคอยบอก contact พูดคุยหรือเจรจาก็ได้ นะคะคู่รักสามีของคุณภรรยาของคุณทำงานอยู่ต่างแดนก็ได้เออ นะคะ <laughs> จะเป็นมนุษย์ป้าหรือมนุษย์ลุงหรืออะไรก็ตามแต่เป็นคนที่เจ้ากี้เจ้าการและคอยสั่งการคนคนนี้นะแซ่บมากคือวาจาหรือคำพูดนี่แหละแซ่บ กับคุณเนี่ยไม่ค่อยได้ยอมกันหรอกนะคะก็ต้องมีจุกจิกจุกจิกกันบ้างล่ะคุณก็ไม่ยอมเขาอ่า สนุก <laughs> แรนดอมนี้นะคะแต่คุณก็คิดถึงเขานะคะแล้วก็ คุณก็อยากรู้ว่าความรู้สึกอันแท้จริงโดยแท้จริงภาพรวมแล้วเขาอะรู้สึกยังไงกับคุณกันแน่เพราะว่าเขาก็ไม่ค่อยเหมือนแบบแสดงออกใช่ไหมเออในความรู้สึกที่เขาเป็นอะ ให้ใครได้รับทราบหรือให้ใครได้รับรู้จริง ถ้าคนที่มีอีโก้หรือมีกำแพงสูงเนี่ยเขาจะไม่ค่อยเหมือน แสดงตัวตนหรือความรู้สึกอะให้ใครได้รับทราบหรอกค่ะ เขาจะเหมือนแบบ ถ้าเขาไม่พร้อมหรือเขาไม่ไม่อยากจะพูดหรือไม่อยากจะอะไรเขาก็จะไม่ ไม่พูดคำนั้นออกไปเลยนะคะอ่ะมาขยายความอันนี้เอาคิงเห็นไหม นะไนท์กับคิงผสมกันโอ้โหอีโก้แน่นะคะเป็น แต่เป็นคนใจดีนะแสดงว่าเนี่ยถ้ามีคิงขึ้นมาเนี่ยเขาจะต้องอยู่ ทำงานกับผู้บริหารหรือเขาเป็นผู้บริหารหรือเป็นคนที่คอยสั่งการในองค์กร เยอะมากๆเลยติดเป็นนิสัย จะโดย เขาอาจจะเกิดมาในครอบครัวที่เหมือนแบบมีความตึงเครียดหรือมีกฎระเบียบอย่างเงี้ยซึ่งมันแตกต่างจากคุณอะเออนะคะ นะคะซึ่งแตกต่างจากคุณคุณ friendly คุณยิ้มคุณเข้าได้กับทุกคนแล้วคุณก็ไม่ได้เป็นคนที่เหมือนแบบว่าเออจะเรื่องเยอะมากๆแต่ก็มีความเป๊ะนะเออความเป๊ะของคุณแต่ตัวเขาเองอะโอ้โหถูกกระเบียด นิ้วเลย <laughs> ในชีวิตอะอะไรอย่างเงี้ยเออ แล้ว ก็อีโก้เนาะแล้วก็ฟอร์มแบบอืมฟอร์มเยอะอะคุณ จะฟอร์มอะไรขนาดนั้นบางครั้งคุณก็รู้สึกหงุดหงิดหรือหมั่นไส้อะในการฟอร์มเขาเนาะ แบบเอออะไรจะอะไรนักหนาเยอะแยะมากมายจะกินจะทานจะอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ต้องเข้าใจในจุดที่เขาแบบ มีความเป็นไปเป็นมาของชีวิตเขานะคะ มันอาจจะเป็นการเคยชินหรือเป็นนิสัยส่วนตัวของเขาที่เป็นแบบนี้อยู่แล้วคุณพ่อคุณแม่หรือในครอบครัวของเขาอะเออถูกอบรมเลี้ยงดูมาเขาอาจจะเป็นในรูปแบบลักษณะแบบนี้นะคะ อ่ะ The Sun อ่านี่ไง เป็นคนที่มีพลังงานจริงๆอะถ้ามองให้เห็นก้นบึ้งลึกในจิตใจเขาจริงๆอะ The Sun นะคุณเขามี เห็นไหม The Sun เป็นไพ่อ่า ใบที่สิบเก้านะคะของยี่สิบสองใบเนี่ยจะเป็นไพ่ที่ดีมากๆนั่นหมายความว่าถ้า The Sun ขึ้นเขาเป็นคนที่มี บางคนก็เป็นคนที่มียศถาบรรดาศักดิ์บางคนก็เป็นคนที่มีอะไรอะกำลังมีธุรกิจใหม่กิจการใหม่หรือกำลังที่จะคิดทำอะไรใหม่ๆเอาง่ายๆเป็นคนเก่งมากๆนะคะมี อ่าได้รับความชื่นชอบหรือได้รับ อ่า อะไรอะ ยินยอมจาก ใครบางคนให้ทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยเนี่ยตัวเขาเป็น The Sun นะมีแสงสว่างหรือมีความน่าเชื่อถือ นะคะเป็นคนที่เวลาพูดแล้วมันน่าฟังเอาจริงๆเวลาเขาจับไมค์หรือ อาจจะเป็นนักร้องเสียงดีก็ได้หรือเป็นคนที่ค่อนข้างที่เหมือนแบบตอนนี้มันมีความพร้อมในหลายๆด้านมากๆพลังงานจากแสงอาทิตย์จักรวาลเนี่ย มันเหมือนตัวเขาเกิดมาเพื่อสิ่งนี้จริงๆแต่ความตรงของเขาเนี่ยมันเหมือนแบบเออบางทีอ่ะมันมันใช้ความตรงกับคุณค่อนข้างมากเกินไปคนคนนี้นะคนคนนี้น่าจะชัดเจนหรือไม่ชัดเจนกับคุณก็ได้นะคะแต่เขา รู้สึกว่าตัวเขาเองอ่ะก็ อืมมันคิดถึงคุณเหมือนกันนะแต่แต่ฟอร์มเยอะอะคุณมันคิดถึงก็คิดถึงแหละแต่ว่าฟอร์มเยอะมากๆแล้วก็ ไม่ค่อยได้พูดเบื้องลึกจริงๆในใจให้ได้รับทราบเลยเพราะว่าเขาจะมีบางมุมหรือจะมีบางส่วนของเขาที่เขาเป็นคนลักษณะแบบเนี้ยเออเขาต้องทำแบบเนี้ยเขาต้องเป็นคนที่จริงจังมากๆความจริงจังของเขาความที่เขาเป็นแบบนี้ใช่ไหมมันมันทำให้ เขาเรียกว่าอะไรเป็นคนที่เหมือนแบบ น่าหงุดหงิดอะสำหรับคุณ นะคะ อืม เวลากับคนอื่นพูดดีๆ ทำไมกับเราเงี้ย โอ้โห พูดจาแบบไม่น่ารักเลยอะไรเงี้ย มันก็จะมีข้อเปรียบเทียบระหว่างคุณกับเขา The Magician รวมไปถึง ความเก่งกาจความสามารถนะคะ หลายๆสิ่งหลายๆหลายอย่างที่ตัวเขาเป็นน่ะ เห็นไหม ไพ่ทั้งสี่ใบเนี่ยดีมากเลยนะของเขา แสดงว่าช่วงเนี้ย ตอนเนี้ย ณ เวลาเนี้ย ณ ตอนเนี้ย คือตัวเขาเองอะ มี มีอะไรที่กำลังคิดและกำลังจะทำเยอะมากๆ ซึ่งตอนนี้เขาอาจจะยังไม่ได้แบบ เฮ้ย เพิ่งตื่นก็ได้ หรือเพิ่งนอนก็ได้ ถ้าคนอยู่ต่างประเทศก็เพิ่งนอนเนี่ย <laughs> ถ้าคนอยู่ในประเทศไทยก็เพิ่งตื่นอะไรประมาณเนี้ย เนี่ย แต่เขาในหัวสมองเขาหรืออะไรอย่างเงี้ย เขาจะต้องมีแพลน มีการทำงานอยู่ตลอดอยู่ได้ เหมือน เหมือนพ่อมดเลยเนาะ โอ้ เป็นคนที่มีแบบว่า sixth sense หรือมีจิตวิญญาณน่ะ จะรับรู้ได้ แต่ไม่ค่อยแสดงออก มีมาดเท่ ถ้าเป็นผู้ชายก็มีมาดเท่มาก ถ้าเป็นผู้หญิงก็ โอ้โห เฮลเฮลอะ เออ เฟี้ยวๆหน่อย แต่ปากเนี่ยไม่ต้องกลัวเลยแซ่บมากนะคะ พูดตรงแซ่บ เอาแต่ใจ ขี้งอนไหม ก็ไม่ได้เชิงขี้งอน แต่เป็นคนที่เจ้าระเบียบนะคะ คนคนนี้ The Magician เป็นคนค่อนข้างเก่งค่ะ แต่จริงๆลึกๆภายในจิตใจเขา เขาก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเหมือนแบบ เฮ้ย อ่อนโยนนะ อ่อนโยนจริงๆ คนนี้นะ ไม่งั้นคุณก็จะคบกับเขาไม่ได้แล้ว ทั้งคุณและเขาอะมีความที่มันเหมือนเหมือนทันกัน คุณก็ทันนะคะ คุณก็ทันเขา ไม่ใช่คุณอะไม่ทันเขา คุณก็เป็นคนที่ถูกใจเขานั่นแหละ แต่เขาจะไม่แสดงออกให้คุณได้รู้ว่า คุณน่ะเป็นยังไงนะคะ ความรู้สึกของเขาเนี่ย ไม่ใช่ว่าเป็นความรู้สึก อุ๊ย เขาไม่ได้มีความรู้สึกหรือ ไม่ได้แสดงออกอะไรเลย แต่ตัวเขาไม่แสดงให้เห็นว่าตัวเขาจริงๆเป็นยังไง เขาไม่เร่งรีบ เขาไม่ ไม่ ไม่รีบเร่งอะว่าเขาจะ เอ่อ แสดงความรักแบบนี้กับคุณ แต่เขารู้ว่าคุณน่ะก็ถูกใจเขา และเขาอะก็รู้ในใจเขาอะว่าเขาอะถูกใจคุณ แต่คุณน่ะหงุดหงิดว่า จะชอบจะบอกอะไรก็แสดงมาเหอะ ฉันจะได้มีตัวตน <chuckles> ฉันรู้สึกหงุดหงิดกับเธอแล้วนะ ทำไมเธอแบบเป็นคนที่เหมือนแบบ ไม่ค่อยแสดงอะไรเลยอะ ชอบหน้านิ่งๆกับฉันเนี่ย ทำไมเธอถึงแบบ เออ ได้แซ่บจังนะ skill ปากอะ แต่กับคนอื่นเนี่ยยอมทุกอย่างครับผมจ๊ะจ๋าอะไรอย่างเงี้ย ฉันก็เลยรู้สึกแบบหมั่นไส้เธอแล้วอะไรอย่างเงี้ย เออ นี่คือมุมมองของคุณ แต่คุณก็ไม่ได้เหมือนแบบคิดที่จะ เออ จะทำร้ายเขาหรือคิดไม่ดีกับเขาหรอก ก็แค่หมั่นไส้ว่า เออ ติดต่อมาหน่อยได้ไหม ไม่ใช่ฉันส่งข้อความไปแล้วเธอแบบก็นิ่งเงียบ แต่ให้รู้ไว้เลยว่าไพ่ที่ออกมาสี่ใบเนี่ย อ่า Knight of Cups นะคะ King of Cups นะคะ The Sun แล้วก็ The Magician คือเขามีแผนการที่จะเข้ามาพิชิตใจคุณ หรือมีแผนการที่จะทำอะไรบางอย่างให้ประสบผลความสำเร็จ เพราะคนคนนี้ เขานะต้องประสบความสำเร็จก่อน เขาถึงจะเหมือนขยับตัวได้ หรือถึงจะบอกรักใครได้ หรือถึงจะบอกให้ได้รับทราบในความรู้สึกได้ เขามีอ่าเขาไม่ชอบความวุ่นวาย เขาไม่ชอบความยุ่งเหยิง เขาจะมี step ในการใช้ชีวิตให้มัน balance ถึงเขาจะเป็นคนตรงหรือพูดตรงๆกับคุณหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่ได้แสดงออกแต่คนคนนี้นะคะ มีถ้าเขารักใครแล้วรักจริง แล้วก็มีความรักที่มั่นคงอย่างแน่นอน เขาไม่ใช่คนสเปะสปะหรือเขาไม่ใช่คนที่ไม่มีจุดหมายปลายทางในชีวิต แค่เขารู้สึกว่าเขาอยากจะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับชีวิต และก็เขาก็ไม่อยากที่จะเหมือนแบบคัดคนที่ดีๆออกไปจากชีวิต นั่นก็แสดงว่าตัวคุณน่ะเป็นคนของใจแล้วก็เป็นคนที่เขาเหมือนแบบเล็งอยู่ เพราะว่าใบนี้เป็นตัวคุณ คุณเป็นคนที่เหมือนแบบมีความอ่อนโยนอะมีไลฟ์สไตล์มีสิ่งที่เขารู้สึกว่าเขาไม่เคยได้เจออะหรือมีพลังงานของคนที่มีความแข็งแกร่งธาตุที่อยู่ในนี้ก็จะมีธาตุอะไรล่ะธาตุดินอ่าธาตุน้ำนะคะ อยู่ในนี้เนาะผสมกันเลย ก็เป็นคนที่แข็งแกร่งจิตใจดีอ่อนโยน คุณเป็นคนที่มีไลฟ์สไตล์เป็นของตนเอง เป็นของแบบเป็นคนที่มีออร่าหรือพลังงาน เขาว่าเขามี The Sun ใช่ไหม แต่คุณเป็น Page of Pentacles อะอ่า Page of Pentacles ก็คือเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเหมือนแบบมีจิตวิญญาณทางด้านความรักสูงมาก และเป็นคนที่อดทน เขารู้เลยแหละว่าเขาอะเคยลองใจนะหลายๆอย่างกับคุณมากๆเลย แต่ว่าคุณก็ไม่เคยคิดที่เหมือนแบบจะไปไหนจากเขาเลย เขารู้สึกว่าตัวคุณไม่ได้ไขว้เขวหรือไม่ได้ไม่ได้ไปจากเขาอะคุณมองเขาเป็นจุดศูนย์กลางจักรวาลจริงๆ แล้วคุณก็เป็นอย่างเงี้ย คุณนะไม่ใช่ว่าไม่ได้มีแบบเออมีคนมาจีบมาชอบคุณเยอะนะ เขารู้นะว่าคุณหน้าตาดีขนาดเนี้ย เขาก็รู้ว่าคุณน่ะมีคนเข้ามาเยอะ แต่คุณก็ค่อนข้างเลือกที่จะคุย ไม่ปล่อยเนื้อปล่อยตัวแบบเออฉันคุยกับเธอคนเดียวนะ ฉันรอเธอคนเดียว เพราะลักษณะคุณจะเป็นลักษณะเหมือนแบบ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงคุณเป็นเหมือนลักษณะผู้ชายเหมือนเป็นผู้นำอย่างเงี้ยเขาก็จะชอบ หรือถ้าคุณเป็นผู้ชายที่เข้ากำลังเข้ามาดูคุณก็เป็นคนที่มีเป็นผู้นำเหมือนกันนะคะ เป็นเหมือนแบบถ้าเป็นผู้หญิงเป็นผู้หญิงทอมบอยหรือว่า <laughs> เออฉันฉันคือเอาง่ายๆเขามองเห็นแล้วล่ะจุดเด่นของคุณก็คือคุณสามารถที่จะอยู่เคียงข้างเขาได้อะไรแบบเนี้ยนะคะ มันเป็นอะไรที่พอเหมาะพอเจาะหรือผสมผสานทางด้านความรู้สึกได้เช่นกันนะคะ Page of Pentacles อันนี้นะคะเขารู้ว่าคุณนะเป็นคนที่ที่อ่อนโยนนะคะ จริงๆแล้วคุณอ่อนโยนคุณคุณชอบทำอะไรให้บุคคลรอบข้างมีความสุข หรือแม้กระทั่งเขาได้คุยกับคุณ หรือเขาได้อยู่ใกล้คุณเนี่ยเขาก็จะรู้สึกดีกับคุณมากๆ เพราะเขาได้รับรู้พลังงานของความใจดี ความใจเย็น ความอ่อนโยนของคุณ เช่นกันก็เหมือนที่คุณได้สัมผัสว่าเฮ้ยตัวเขาจริงๆอะถ้าคนที่มองเห็นภายนอกจริงๆอะแต่ไม่รู้จริงๆนะว่าตัวเขาจริงๆเป็นยังไง แต่จริงๆแล้วเขาเป็นคนจิตใจดีมาก เป็นคนที่ ที่ดูแล้วอะมันไม่ได้มีเรื่องราวหรือมีอะไรที่มันน่าวุ่นวายขนาดนั้นนะคะ สิ่งต่างๆที่มันกำลังเกิดขึ้นหรือทุกสิ่งทุกอย่างกำลังเกิดขึ้นนะคะ ระหว่างตัวคุณกับตัวเขาอะมันกำลังก่อเกิดของความรักนะคะ เออ นะคะ เออ นะคะ <laughs> มันอาจจะมีนิสัยผู้ชายผู้ชายก็ได้ในตัวคุณ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงเนาะ เอาง่ายๆเป็นคนแฟร์ เป็นคนวินวิน เป็นคนแบบ เออ นั่นแหละค่ะ เขาก็จะสังเกตแบบนี้ ถ้าคุณยังคุยกับคนคนนี้อยู่ เขาเป็นคนต่างแดนเนี่ย คนคนนี้ก็อย่างที่เห็นนั่นแหละ จะตอบข้อความคุณช้านิดนึง แต่ในใจในจิตในใจเขาก็ไม่ได้มีปัญหาหรือว่ามีอะไรหรอกค่ะ โอ้ Ace of Pentacles เอาเลยค่ะ เหรียญอันนี้เป็นเหรียญแห่งความรัก จริงๆเขาเป็นคน คือเขาคิดถึงคุณเหมือนกันนะ ไม่ใช่ว่าไม่คิดถึงนะ เวลาเนี้ยเขาคิดถึงนะ เขาก็มองว่า หรือกำลังนั่งคิดว่าตัวเขาเองอะควรที่จะมีความรักได้แล้วนะ หรือควรที่จะทำยังไงกับสิ่งที่มันเกิดแบบนี้ได้แล้ว ในมุมหนึ่งเขาก็นั่งคิดเหมือนกันในความรักของคุณกับเขา หรือความสัมพันธ์ของคุณกับเขา อะไรแบบนี้ มันต้องทำอะไรให้มันแบบ เอ้ย ชัดเจนนะ แน่วแน่นะ ไม่ใช่ว่าจะปล่อยให้แบบนี้ อะไรแบบนี้ค่ะ เออ มีหลายๆคำ หลายๆสิ่ง หลายๆอย่างที่คุณพูดออกไป หรือตัวคุณอะแสดงออกไปให้เขาได้รับทราบเลยว่า เอ้ย จริงๆแล้วอะ ก็ควรที่จะทำแบบนี้แบบนี้นะ หนึ่ง สอง สาม สเต็ป แต่จริงๆเขารับรู้นะ ไม่ใช่ไม่รับรู้ คนคนนี้รับรู้นะคะ เขาเก็บข้อมูลทุกข้อมูลน่ะ ที่คุณแสดงออกไป เขารับรู้แม้กระทั่งคำพูด บางครั้งจดไดอารี่เรื่องราวเกี่ยวกับคุณเหมือนกัน เพราะอะไรคะ เพราะว่าเขาเป็นคนที่ถ้าเขาไม่สนใจจริงๆ หรือเขาไม่ชอบจริงๆ เขาจะไม่สนใจ เขาจะไม่ เขาจะไม่แสดงอะค่ะ ในความรักของเขาออกมา เขาจะไม่ให้ได้รับรู้เลยว่า เฮ้ย จริงๆเขาสนใจหรือเขาชอบคุณมาก ฉะนั้นแน่นอนค่ะ ถ้าเขาจะชอบใครสักคน เขาต้องรับรู้ถึงในใจแล้วว่า เอาจริงๆ ฉันชอบคุณนะ ฉันต้องการคุณจริงๆ หรือเขาแน่วแน่ในจิตใจแล้วนะคะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เขา ที่เขารู้สึกว่าเขามีใจให้กับคุณนะคะ ในแรนดอมนี้นะ แต่การแสดงออกของเขาเป็นเพราะสภาพแวดล้อมการทำงานหรือต่างแดน ถ้าเขาอยู่ต่างแดนอย่างเงี้ย การที่จะได้มาเจอกันมันก็ค่อนข้างยาก เขาอยากให้รอคอยก่อนนะคะ อะไรที่คุณอยากได้จากเขา อะไรที่คุณอยากรู้ อยากทราบ อะไรที่คุณรู้สึกว่าคุณอยากต้องการจากเขาอะไรอย่างเงี้ย มีมุมหนึ่งที่คุณก็คิดที่จะน้อยใจเหมือนกัน ที่คิดเหมือนแบบจะถอดแบบใจถอดจิตออกจากเขาเหมือนกัน เพราะคำพูดหรือระยะทางนะคะ บางทีคุณอยากให้เขาสนใจคุณมากๆ คุณไม่ต้องแสดงความโกรธหรือ เอ่อ ประชดประชันค่ะ คุณพูดกับเขาตรงๆเลย คนคนนี้นะคะ อยากให้คุณพูดตรงๆมากกว่า หรือคุณต้องการอะไร คุณพูดเขาไปเลยค่ะ ไม่ต้องมาอ้อมค้อม ไม่ต้องมาเก็บความรู้สึกอะไรอย่างเงี้ย คุณพูดไปเลย ว่าคุณต้องการอะไร เขาก็พร้อมนะ คนคนนี้ พร้อมที่จะมอบสิ่งดีๆให้กับคุณ หรือมอบความรักให้กับคุณ แต่ถ้าคุณไม่พูด เขาก็จะเป็นอย่างนั้นแหละ ไปเรื่อยๆ เหนื่อยก็หยุด หรือชีวิตเขาก็จะเหมือนแบบ เอ้ย ไม่มีจุดหมายปลายทางของทางด้านเรื่องความรักอะไรแบบเนี้ย แต่เขารู้ค่ะ แต่เขารู้นะคะว่าการกระทำของคุณบางทีการประชดประชันของคุณน่ะ มันก็มีนะคะ มันก็ส่งผลให้เขารู้สึกได้เหมือนกัน หรือเช่นกันนะคะ นะคะ ก็มีไขว้เขวบ้างอะไรอย่างเงี้ย ความรักของคุณมันก็ไม่เป็นเรื่องปกติแหละนะคะ ถ้ามันเป็นความรักแบบ เอ่อ ระยะไกลแดนไกลมันก็ต้องมีอะเนาะ ความไขว้เขวกัน ความคิดถึงความต้องการ อยากคุยอยากพูดหรืออยากเจรจากันอะไรอย่างเงี้ย ผู้หญิงอะเนาะ เออ เออ ถ้าเปรียบเป็นเราเป็นผู้หญิงหรือคุณเป็นคนที่ดูในแรนดอมเนี่ย ต้องการความรักอะ ต้องการอ้อมกอดหรือต้องการความอบอุ่นอะ เออ ไม่ใช่ว่าเวลาฉันแบบว่าเรียกร้องความสนใจ เธอก็จะไม่สนใจเลย แต่เขาก็เป็นคนที่ที่แบบขี้แกล้งคุณเช่นกันนะ ถึงเขาจะปากแซบเอาแต่ใจ พูดกับคุณตรงๆอะไรอย่างเงี้ย บางครั้งคุณบอก โอ๊ย ฉันเป็นแฟนคุณนะ ทำไมเธอถึงแบบ <laughs> พูดกับฉันขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย บางทีก็มีมุมน้อยใจแหละเห็นปะ ไม่งั้นไม่มีสามดาบคิดถอดใจหลายรอบแล้วใช่ปะล่ะ ยังไม่ต้องไปไหนหรอกค่ะ ถึงไปก็ไปไม่ได้เนาะ เพราะเรารักเขา แม่จ๊ะ หมอคะหนูรักเขาค่ะ เออ เออ แล้วก็เป็นคนที่เหมือนแบบ เออ ไม่ได้ เออ ใช่ เป็นคนที่ไม่ได้แบบตอบแบบ ยาว ยืดยาวมากนะคะ ในคำพูด ได้จ้า จ้ะ โอเค อะไรอย่างเงี้ย นะคะ ถ้าเป็นคู่รักบางคนเขาก็จะเหมือนแบบ โอ้ ที่รัก คิดถึงนะ เออ ถ้าเป็นอันนี้จ้าคำเดียว ถูกต้องนะคะ <laughs> บางครั้งก็บอก บางครั้งเธอก็บอกว่า เออ คุณก็บอกว่า เออ เออ เธอก็บอกว่าอะไรนะ แรนดอมนี้เป็นพลังงานบวกนะคะ ส่งพลังงานบวกด้วยกันนะคะ ทุกคนนะ อย่าซีเรียสหรืออย่าตึงเครียดนะคะ <laughs> มันเป็นพลังงานบวกนะ เออ Queen of เอ่อ เนี่ย เห็นไหม ราชินีเนี่ยกำลังถือดาบเห็นไหม เออ บางครั้งเธอก็พูดดีกับฉันบ้างก็ได้นะ ทำไมเธอต้องพูดไม่ดีกับฉัน ฉันรู้สึกจะหงุดหงิดกับเธอแล้วนะ อ่า ฉันจะรู้สึกหงุดหงิดกับเธอแล้วนะ ฉันจะไม่แบบว่า เออ ไม่พอใจกับเธอแล้วนะ อะไรประมาณเนี้ย เขาก็แอบยิ้มในมุมปากเช่นกันนะคะ บางคน บางทีคนคนนี้นะคะ ก็ใส่แว่นใช่ไหม ใส่แว่น เออ ใส่แว่นด้วย มีรักยิ้มด้วย อะไรอย่างเงี้ย เออ นะคะ ก็น่ารักไปเนาะ <laughs> สวัสดีค่ะทุกคนค่ะนะคะ ใครเข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้พลังงานนี้เป็นของคุณนะคะ อัปเดตความรู้สึกนะคะ ของคนที่คุณคิดถึงนะตอนนี้ ก็คิดถึงเขาแหละ แหม จะไม่คิดถึงได้ไง ก็คิดถึงอยากรู้ใช่ไหมล่ะ ก็บอกแล้วเนี่ย เขากำลังนั่งนะคะ กำลังนั่งคิด แล้วก็กำลังนั่งคิดถึงแผนการทำงาน กำลังนั่งคิดถึงคุณ แล้วก็อยากให้คุณทักอะไรดีไม่ดีเขายังไม่ได้นอนเพิ่งตื่นเออตัวคุณก็เพิ่งตื่นเขาเพิ่งนอนอะไรแบบเนี้ยนั่งเออทำงานอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์อะไรแบบเนี้ยนะคะนี่คือตัวเขาเอาแน่ๆเอาเอาแน่วแน่เลยใน random เนี่ยเขาถูกใจคุณค่ะไม่ใช่ไม่ถูกใจเขาถูกใจนะคะเขาถูกใจแล้วก็เหมือนแบบแต่ตัวเขาปากแซบอ่ะเออเราจะแก้ด้วยวิธีไหนดีนะคะอ่ะนะคะคุณไม่ต้องทำอะไรเลยจ้ะนะคะคุณก็อยู่เฉยๆก็คุณก็เหมือนไปตามน้ำตามคลื่นอะอวยเขาหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็อยากให้คุณแบบอืมบางครั้งเขาอยากจะเมาท์อยากจะพูดให้คุณฟังบางเรื่องที่เขารู้สึกว่าเขาอยากคุยกับคุณเพียงแค่คนเดียวแล้วเขาก็อยากพูดกับคุณเพียงแค่คนเดียวนะคะเขาไม่ได้เหมือนแบบต้องการคุยกับใครแน่นอนค่ะเขาคิดถึงคุณแน่นอนนะคะใช่ใส่แว่นค่ะคนนี้นะคะใส่แว่นมีแก้มรักยิ้มหรือมีหนวดนิดนึงมีหนวดมีเคราอะไรประมาณนี้นะคะเออสูงโปร่งนะคะผิวดีอะไรประมาณนี้มันก็มันก็รวมไปถึงอัตลักษณ์ในชีวิตภาพรวมในบุคลิกลักษณะของเขาด้วยนะคะเป็นคนนิ่งๆแต่ปากแซ่บมากนะอย่าต้องให้พูดใครที่รับรู้ว่าเขาแซ่บก็คือตัวคุณนี่แหละค่ะ <laughs> นี่นะคะเขาก็อยากให้คุณแบบอ่อนแบบโอนเอ็นไปตามเขาอะไรประมาณนี้แหละเออชมชมแกล้งๆชมชมอะไรประมาณนี้แหละบ้ายอไหมก็อยากให้คุณยอแหละเนาะเอออย่าไปอะไรเขามากอะไรแบบนี้รู้ว่าคุณเนี่ยก็เก่งรู้ว่าคุณก็เหมือนแบบเออไม่ยอมเขาหรอกอะไรบางครั้งเนี่ยไม่ยอมเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเราไม่ยอมอ่ะเราก็แกล้งแกล้งยอมยอมเขานิดหนึ่งก็ได้ <laughs> เออยอมเขาเนาะเขาก็อยากให้คุณยอมนะให้เขาเป็นผู้นำให้เขาเก่งให้เขาเก่งกว่าคุณนิดนึงอะไรประมาณนี้ค่ะนะคะเนี่ยเออเรามันเป็นซะอย่างเงี้ยไปรู้ทันเขาเขาก็เหมือนแบบเออจะหงุดหงิดใส่เราแต่เขาก็ไม่ได้มีพิษมีภัยอะไรกับเรานะเอาจริงๆอ่ะเขาก็เหมือนแบบเออก็เข้าใจคุณน่ะถ้าระยะทางของตัวคุณนะคะกับตัวเขามันห่างกันเนี่ยเขาเข้าใจเอามากๆว่าคุณเป็นเช่นไรนะคะบางครั้งเขาก็แบบเออมีแหย่คุณบ้างเนาะขี้งอนเอาทำไมต้องงอนนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยเขานะคะเขาเป็นตอนนี้คิดถึงค่ะเอาบอกตามตรงเลยจากในแรนดอมนี้เขาคิดถึงมากนะคะอยากเจอนะคะอยากคุยอยากพูดอยากเจรจาอยากสัมผัสในมุมแบบคืออยากคุยอ่ะเออในช่วงเทศกงเทศกาลเนี่ยก็อยากจะมาเจอคุณบางครั้งเขาก็รู้ตัวนะว่าเขาบิดคุณแบบเบี้ยวคุณมาไม่ได้อะไรเงี้ยแต่ให้รู้ไปเลยว่านะคะภายในระยะปีนี้หรือภายในระยะเดือนเนี้ยสิ่งที่เขาตั้งใจไว้เขาจะมาพบคุณหรือเขาจะมาหาคุณด้วยความตั้งใจเพราะเขารู้ว่าการที่เขาทำอะไรแบบนี้เขาก็จะเสียคุณไปแน่ๆเพราะคุณนะไม่ได้เป็นคนที่ อย่างที่บอกค่ะ ไม่มีคนเข้าหา มีคนเข้าหาค่อนข้างเยอะมากๆนะคะ แต่คุณไม่เลือก คุณเลือกเขา คุณก็มีความหวังกับเหมือนแบบ คือ มีความหวังกับตัวเขาอะ เออ เอาจริงๆนะคะ มีความหวังกับตัวเขา มี มีคิดว่าเขาอะจะต้อง มาหาคุณอะไรแบบเนี้ย เขานะพยายามรวบรวม เวลา รวบรวมตารางงานนะคะ ถ้าเขาอยู่ต่างประเทศหรือต่างแดนหรือต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ย เขาอาจจะลางานมาหาคุณ ดีไม่ดีนะ อาจจะมาเซอร์ไพรส์คุณก็ได้ มีดอกไม้สักช่อหนึ่ง หรือมีของขวัญของฝากมาให้อะไรแบบนี้ โดยที่คุณแบบ คือคนนี้ชอบชอบการเซอร์ไพรส์นะคะ ชอบมาโดยที่เขาแบบไม่ทันตั้งตัว แล้วเขาก็ชอบให้คุณเหมือนแบบเออแสดงความรักกับเขามากๆ เอาจริงๆนะคะ ทั้งคุณและเขาอะรอคอยความรักกันมากเนาะ มันเป็นแรนดอมที่เหมือนแบบคู่รักเนาะ ถึงจะ เป็นคู่รักที่เหมือนแบบรู้ใจกันอะนะคะ ค่อนข้างที่จะรู้ใจกัน แล้วก็ค่อนข้างที่จะเหมือนกันนะคะ <laughs> ค่อนข้างเหมือนกัน แล้วก็ค่อนข้างที่จะรู้ว่าว่าอีกฝ่ายหนึ่งต้องการหรือไม่ต้องการอะไร เซนส์เหมือนกัน ความรู้สึกความต้องการเหมือนกัน เป็นพลังงานภาพรวมของแรนดอมนะคะ อัปเดตความรู้สึกของคนที่คุณคิดถึงค่ะนะคะ ปากแซบเอาแต่ใจมีรักยิ้มใส่แว่น ก็คือเขาเลยล่ะค่ะ แล้วเขาก็รู้สึกว่า ตัวคุณก็คือคนของใจสำหรับเขานะคะ เขารอคอยวันหนึ่งอ่ะ เขาจะได้พบเจอคุณ และตอนนี้ณเวลานี้เขาก็ยังนั่งแบบคิดถึงคุณ มากๆนะคะ รับพลังงานดีๆ รับพลังงานบวกค่ะทุกคน อย่าซีเรียสนะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกๆคนนะคะ มีรอยยิ้ม มีพลังงาน ทำอะไรคิดทำสิ่งใดสมพรทุกอย่างเลยที่คุณคิดนะคะ แล้วก็ฟังเรนดอมไปอย่าลืมนะคะ ยิ้มด้วยนะคะ ให้เรนดอมเป็นเพื่อนคุณ แล้วก็ พอฟังเสร็จแล้วก็ไปทำงานอย่างอื่น อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ วันนี้ ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวจะมาเรนดอมให้ฟังอีกนะคะ I love you ทุกคนค่ะ